This is my heartbeat song.
สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับวุ้นนะคะกับ108 Living 108 Style ที่เป็นคุณนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะวุ้นนัดแขกรับเชิญสาวสวยคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเธอคนนี้นะคะโอ้โหเป็นถึงนางเอกร้อยล้านนะคะแล้วก็ยังได้รับรางวัลอันทรงเกียรติมากมายเลยนะคะ และที่สำคัญก็ยังเป็นไอดอลนะคะในเรื่องของแฟชั่นแล้วก็ไลฟ์สไตล์สุดเก๋อีกด้วยค่ะ วันนี้นะคะเธอมีธุรกิจใหม่มาแนะนำกันนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งรวมของแบรนด์เนมนะคะทั้งจากดาราแล้วก็เซเลบริตี้ชื่อดังเยอะแยะมากมายเลยนะคะ และตอนนี้วุ้นก็มาอยู่ที่ร้านของเธอแล้วนะคะ เธอคนนี้จะเป็นใครเดี๋ยวตามขึ้นไปเจอกับเธอกันเลยค่ะ
On my tongue, anticipating what's to come, like a finger on a loaded gun.
ฮัลโหลเพื่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมเซ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ
นี่นะคะเพื่อนของดิฉันเองนะคะคริสหอวังนั่นเองนี่จะบอกว่าตอนนี้นี่มีกิจการใหญ่มากเป็นของตัวเองนะ
ค่ะ ใหญ่มากเลยเหรอ
ร้านนี้คือ Alive นั่นเองนะคะทำไมมีความหมายยังไงที่มาที่ไปทำไมตั้งชื่อนี้อ่ะ
อืม Alive เนี่ยแปลว่ามีชีวิต
อืม
คือคริสเริ่มคิดชื่อร้านมาจากของต่างๆที่เรารู้อยู่แล้วคอนเซปต์ที่จะมาที่ร้านเนี่ยเป็นของที่แบบโอ้โหผู้หญิงเรานะชอบ
อืม ช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งกระจายแต่ว่าประเด็นคือบางอย่างไม่ได้ใช้
เออ
บางอย่างยังมี tag อยู่เลย
เออ
บางอย่างใช้ไปครั้งเดียวเราก็ไม่ได้ใช้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยอยากจะนำของพวกนี้กลับมาให้มีชีวิตอีกครั้งหนึ่งโดยหาเจ้าของใหม่
เออหาเจ้าของใหม่ทุกอย่างยังสวยเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าแบบจริงๆจริงๆบางอย่างก็เป็น
อืม ถูกต้องค่ะ
brand new เลย
ใช่
แล้วก็มีแบบว่ามี second hand ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วของส่วนใหญ่ที่นี่เนี่ยเป็นแบบ brand new หมดเลยใช่ไหมเป็น
เออจริงๆคือเป็นเหมือน Luxury Brand นะคะส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นของจากคริสแล้วก็เพื่อนๆดาราทั้งหลายค่ะของคุณวุ้นเส้นก็มีนะคะ
luxury brand อืม อืมมีค่ะ
มีบ้าง
อย่างนี้ใครกำลังมองหานะคะของแบรนด์เนมสวยๆเก๋ๆนะคะพลาดไม่ได้เลยวันนี้เนี่ยเป็นแบบว่าเรื่องของแฟชั่นแล้วก็ไลฟ์สไตล์เนี่ยต้องยกให้คนนี้เลยเพราะฉะนั้นวันนี้เธอมาเปิดที่ร้าน Alive แห่งนี้แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันดีกว่านะคะว่าเอ้ยมันจะมีของอะไรเผื่อคุณผู้ชมเห็นแล้วแบบเสร็จรายการแล้วรีบวิ่งมาซื้อเลยก็ได้นะคะไงช่วงหน้ากลับมาคุยกับคริสกันต่อค่ะ
เออ